กลับมาสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะเข้ามาให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ อย่าลืมนะคะระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบ โดยเฉพาะวันวันที่เดือนพศแล้วก็เวลาเกิด
ครับ
รวมไปถึงคำถามนะคะ ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะแล้วก็วันนี้มีโอกาสสองท่านผู้โชคดี
จ้ะ
ที่จะได้รับหนังสือกระจกส่องนำทางชีวิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยเนาะก็ส่งเอส
ค่ะ
เอ็ม เอส เข้ามาร่วมลุ้นกันก็แล้วกันนะคะ มากันที่ เอส เอ็ม เอส ท่านแรกเลยค่ะ คุณโอ้คุณปลาวาน ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าสามเจ็ด นะคะ เวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสอง นาที ไม่ได้บอกวัน บอกว่าน้องเรียนวิศวะเครื่องกลนะ แต่ไม่อยากเป็นวิศวกร จะทำอาชีพอื่นได้หรือเปล่า
ปฏิทินตรงกับวันศุกร์นะครับคุณประวาน ถ้าไม่อยากทำในไลน์โดยตรงพฤหัสสวยนะครับก็เป็นครูอาจารย์ นะเน้นระดับอุดมศึกษาอันที่หนึ่ง กลุ่มที่สองถ้าเป็นลักษณะงาน commercial หน่อยพวก sales engineer นะหรือ procurement นะ buyer เนี่ยจัดซื้อจัดจ้างพวกเครื่องจักรอุปกรณ์ spare part ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอันนี้เป็นหน่วยงานที่สำคัญ แต่กลุ่มหลังมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับถ้าเป็นลักษณะงานไม่ว่าจะเป็นเซลล์หรือว่าจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยจะต้องทำต่างถิ่นกำเนิดหรืออยู่กับองค์กรที่มีต่างชาติเข้ามาถือหุ้นครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณปรีชาพลนะคะ เกิดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าสามหนึ่ง เวลาเกิด เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้า นาทีวันพฤหัสบดี ถามว่าปีนี้จะได้งานทำหรือเปล่านะ สมัครไว้หลายที่เลย
คือกาลียังจี้เรือนงานอยู่นะครับแต่ถามว่าปัจจัยดีๆมีไหมก็เกณฑ์งานใหม่ก็มีแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็จะพูดอยู่เสมอนั่นแหละนะครับอยากให้มองกลุ่มงานที่มีคุณสมบัติลดทอนลงไปหน่อยเราจะได้มีแต้มต่อในแง่ของการแข่งขันนะสมัครเยอะๆอย่างเงี้ยดีแล้วแล้วก็ฝากไปทำบุญเสริม ช่วงอายุย่างยี่สิบเจ็ดนี้นะครับหาโอกาสให้ชีวิตสัตว์จำนวนสิบเจ็ดตัวนะหนึ่งเจ็ดนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณเอกจรินนะคะ เกิดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองสี่เก้าเจ็ด เวลาเกิด สี่ทุ่มครึ่ง เป็นพุธกลางคืนนะคะ ถามว่าปีนี้ต้องระวังอะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นอย่างไร รวมไปถึงโชคลาภด้วย
อังคารกาลีก็ต้องระวัง หนึ่งปัญหาพวกกล้ามเนื้อสองอุบัติเหตุนะครับ เรื่องต่อมาก็ ฝากระวังกระทบกระทั่งกับคนใกล้ชิดนะครับเพื่อนฝูงพี่น้องและการเดินทางช่วงปีนี้อาจจะติดขัดหรือมีปัญหาไม่ได้ดังใจและที่สำคัญในเรื่องของงานเองก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายเช่นเดียวกันนะฉะนั้นช่วงนี้หาโอกาสนะครับทุกเดือนเลยเนี่ย ให้ชีวิตสัตว์แปดตัวและให้คุณไปทำฟันขูดหินปูนด้วยนะ
เบอร์โทรศัพท์ก็มี หกเก้าหกห้ หนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ
ก็ถือว่าดีทั้งหมดนะครับหกเก้าเนี่ยเสน่ห์และความสำเร็จหกห้าเป็นเสริมทรัพย์เสริมโชคหนึ่งเก้ากำลังพระพฤหัสบดีอันนี้เสริมหลักฐานความมั่นคงของชีวิตครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณชูไทยนะคะ เกิดวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าสองสอง
จ้ะ
เวลาเกิดเที่ยง สิบห้า นาที แต่ทำไมถึงบอกฟ้าสว่างวันเสาร์ ก็คือวันเสาร์นะ ถามเรื่องของการงานการเงินครอบครัว แล้วก็จะเปิดร้านเย็บผ้า เป็นห้องเช่าค่ะ
จ้ะ นี่ขอบคุณนะครับคือความตั้งใจก็คืออยากใช้ข้อมูลให้เยอะที่สุดนะนะกรณีที่จะให้ระบุว่าเช้าเป็นวันอะไรก็คือคนที่เกิดเลยเที่ยงคืนไปแล้วนะจ๊ะ
อืม
ก็วันเสาร์อยู่แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างสามสิบหกถามว่าจะเปิดร้านเย็บผ้า ไปเช่าห้องเย็บผ้าหรือว่าทำห้องเช่าด้วย อ่าโอเคนะครับไม่ว่าอ่าถ้าทำห้องเช่าหอพัก จัดพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับคนเช่าใช้บริการหน่อยนะครับโต๊ะตู้เตียงพัดลมอะไรก็ว่ากันไปนะส่วนงานเย็บปักถักร้อยหรือทำธุรกิจซื้อขายเสื้อผ้าระยะยาวก็ถือว่าดีแต่จริงๆแล้วฝากหน่อยได้ไหมเกณฑ์งานตอนนี้มันเสียอยู่อะ รอให้เลยสิงหาไปก่อนนะครับให้เกณฑ์งานผ่านพ้นและดาวอาชีพเป็นสีและเป็นเกณฑ์งานใหม่ด้วยนะตอนนี้หาข้อมูลเยอะๆนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีจ้ะส่วนในเรื่องของครอบครัวความรักความสัมพันธ์ฝาก ฝากระวังเรื่องของคำพูด นะ สองปีเลยนะครับสามสิบหกรวมถึงสามสิบเจ็ดหลีกเลี่ยงการประทะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ คุณสุเทพค่ะ เกิดวันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าศูนย์สี่ นะคะ เวลาเกิด สี่ทุ่มครึ่ง พุธกลางคืน
จ้ะ
การงานการเงินของปีนี้ค่ะ
ตอนนี้ห้าสิบสี่ผมยืนยันนะครับ ผมดูหลังวันเกิดเลยดีกว่า เอ่อย่างห้าสิบหกที่กำลังจะมาถึงนะก็ยังยืนยันเหมือนเดิม ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานประจำเหนื่อยหน่อยแต่มีโอกาสได้รับมอบหมายงานในระดับที่สูงขึ้น หรือมีตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น นะแม้กระทั่งถ้าจะทำธุรกิจก็มีโอกาสขยับขยาย ในเรื่องเกณฑ์งานใหม่ๆเพิ่ม นะฉะนั้นโดยรวมก็ต้องถือว่า เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ สักครู่หนึ่งจ้ะ เอาใหม่นะ พูดเหมือนเดิมนะในเรื่องของงานส่วนสิ่งที่อยากจะเตือน ในช่วง อายุย่างห้าสิบห้า ระวังมีปัญหาในแง่สุขภาพนะครับโดยเฉพาะบริเวณช่วงหลังหรือในเรื่องของอาการความเครียดตลอดจน มีปัญหากับคนที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าเรา ฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะจังหวะได้ไปถวายเพลพระก็อยากจะให้ซื้อชุดสังฆทานยาเนี่ยเข้าไปด้วยครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณรัชนิตนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหนึ่งหนึ่ง เวลาเกิด
จ้ะ
แปดนาฬิกาสิบห้านาทีวันอังคาร ลัคนาราศีก่อนเลยกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพมหานครลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุม กุมช่วงนี้ก็เตือนหลักๆเลยแหละนะครับมฤตยูสถิตอยู่เรือนกระดุมพระดาวการเงินโคจรเข้าเรือนอริก็ในแง่ของปัญหาสภาพคล่องนะครับกุมเนี่ยชีวิตจะเปลี่ยน ในทางบวก ต้องถือว่าเปลี่ยนดีพอสมควรเลยนะสำหรับราศีกุมปีนี้รอให้เลยผ่านวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับพฤหัสจะจรเข้ามาเล็งดวงชะตานะถ้าไม่มีคู่ก็มีโอกาสจะได้เจอเจอคู่นะครับหน้าที่การงานผลประกอบการที่เคยติดขัดก็จะปรับตัวดีขึ้นแต่สิ่งสำคัญถามว่า มันถูกโฉลกไหมขายปลีกเครื่องครัวของใช้จิปาถะนะฮะ
ขายหลังตลาดสดด้วย
เออมันก็ไม่ค่อยดีจริงๆแหละเดี๋ยวนะฮะ ในดวงเนี่ยนะครับถ้าทำเกี่ยวข้องผมพูดภาพกว้างนะถ้าทำเกี่ยวข้องถ้าอยู่ในตลาดสดไม่ได้ติดถนนใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับสุขภาพ พวกยาสมุนไพรร้านนวด นะครับหรือว่าคุณจะไปลงทุนเรียนเพื่อนวดเอง ก็ได้ เน้นเรียนให้ถึงขั้นรักษาอาการไม่ใช่แค่ผ่อนคลายและดวงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ถ้าสนใจอยากจะศึกษาโหราศาสตร์โดยตรงผมถือว่าเด่นมากครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ เด็กหญิงกฎชพันธ์ เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าห้าสี่ เวลาเกิด สองทุ่มครึ่งนะคะ วันจันทร์
จ้ะ
ถามเรื่องของชื่อ
ท่านเมื่อสักครู่นี้กัมมะเป็นกาลีให้คุณซื้อของมีคมถวายพระสงฆ์นะสำหรับคำถามเรื่องของเบ็ดเตล็ดเมื่อสักครู่ เกณฑ์ชะตาชลบุรีเป็นคนวันจันทร์ชื่อโอเคนะใช้วรรคบริวารนำไม่ติดกาลี สุขภาพก็คงจะเน้นในเรื่องของ อตอนนี้สามขวบนะสามขวบก็ให้ <coughs> ด้วยระยะยาวเนี่ยปัญหาพวกสายตานะครับ โรคที่เกี่ยวข้องกับพวกเลือด การทำงานของพวกกล้ามเนื้อนะครับและสำหรับน้องเนี่ยจะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือในเรื่องพวกทางเดินอาหารและก็ทางเดินหายใจ นะครับส่วนในเรื่องของชื่อลองสะกดดูนะ
กฎชพันธ์
กด
กฎชพันธ์นะคะ แล้วก็นามสกุลทีตาอ่อน
ที่
ทีทอทงสระอีตอเต่าสระอา แล้วก็อ่อน
ชื่อผ่านนะครับเลขศาสตร์ก็สวยและเมื่อรวมกับนามสกุลแล้วก็เฉลียวฉลาดนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชื่อไม่ต้องเปลี่ยน
มาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ยอดขวัญหนองหานค่ะ
คุณยอดขวัญ
อืม จ้ะ
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกา สองห้าศูนย์เก้า นะคะ
จ้ะ
จ้ะ
เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
วันอะไรเอ่ย
เก้า
วันพุธกลางคืนนะคะ
วันกลางคืนนะคะ
แหมชื่อนี้ใครใครตั้งให้ครับเนี่ย
คุณพ่อนะคะ
นะแหมชื่อชื่อดูหวานนะนะครับแต่ว่าก็ส่วนหนึ่ง อันนี้สุดแท้แต่นะไม่ได้บังคับให้เปลี่ยนกัน นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากเป็นพุธกลางคืนชื่อเนี้ยในแง่ของทักษะผ่านก็จริงแต่ว่าในแง่เลขศาสตร์เหมือนกับว่าเราทำอะไรแล้วมันมักจะมีปัญหาอุปสรรคไม่สุด
อ๋อค่ะ
นะมันจะทุกอย่างมันจะไม่ได้อย่างที่เราคาดหวัง
อ๋อ
นะอันนี้ก็คือผลผลที่ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นจ้ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านนะคะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน <chuckles>
จ้ะ อ่าถ้างั้นจะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ค่ะ จะถามเรื่องโชคลาภนะคะ แล้วลูกอะค่ะ
โชคลาภด้วยพื้นชะตาไม่เด่นนะของของคุณยอดขวัญเองก็
ค่ะ
ถ้าอยากจะซื้อหาจริงๆก็ซื้อสักงวดละใบก็พออ่ะผมดูเน้นเรื่องลูกดีกว่านะเพราะเราไม่ได้ทำอะไรนะของคุณเนี่ยสุขภาพฝากนิดนึงแล้วกันสุขภาพปีนี้ฝากระวังนะพวกไขข้อกระดูก
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็
อ๋อ
ในเรื่องของลำไส้ การขับถ่ายพวกนี้
ค่ะค่ะ
อ่ะน้องเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ลูกชายวันที่สองมกราค่ะ
จ้ะ
สามหนึ่งค่ะ
จ้ะ ครับ
กี่โมงคะคุณแม่
ประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนี่แหละค่ะ
สี่ถึงห้าทุ่มน้องเป็นคนวันเสาร์
ค่ะ วันเสาร์ค่ะ
จ้ะตอนนี้อยู่ในช่วงย่างยี่สิบแปดเพิ่งเข้านะครบยี่สิบเจ็ดเต็มไปเมื่อไม่กี่วันนี้จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
จะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เรื่องงานนะคะเขาเป็นยังไงบ้าง
เอ่อเขาเคยมาพูดคุยหรือบ่นอะไรให้ฟังบ้างไหมฮะ ในช่วงย่างยี่สิบแปด
ก็มีบ้างค่ะ
ฟังให้ดีนะฮะยี่สิบแปดเนี่ย เกณฑ์เรื่องงานเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือถ้าอยู่อยู่ที่เดิมปัญหาก็จะลดน้อยลง
อ๋อค่ะ
หรือแม้กระทั่งถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนมันมีเกณฑ์งานใหม่ด้วย
อ๋อ เหรอคะ
นะครับก็บอกเขาว่าหาหาให้ได้ก่อนแล้วค่อยลาออกถ้าอยากจะเปลี่ยนนะแต่ถ้าคิดว่าไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอยู่ที่เดิมก็ดีขึ้นปีนี้งานไทยดีหมดครับ
อ๋อ เหรอคะ เรื่องคู่ครองเขาเป็นไงบ้างคะ
แต่งงานหรือยัง
ค่ะ แต่งแล้วค่ะ
เอ่อลองดูนะถ้าลักษณะการของเขาอยู่ด้วยกันทุกวันหรือเปล่าครับ
จ้ะ
เอ่อพยายามเว้นช่องว่างให้กันบ้าง นะพยายามมีระยะห่างกันบ้าง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะว่าด้วยด้วยพื้นชะตานั้นน่ะถามว่าเกณฑ์ความรักดีหรือเปล่าก็ต้องตอบว่าไม่ได้สมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องโอนอ่อนหรือเอาตามใจคนรักมากหน่อย
อ๋อ
นะ
ค่ะ ค่ะ
เว้นช่องว่างให้กันหน่อยแล้วจะช่วยแก้ไขได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ แต่ที่ทำงานที่เดิมนี้ คิดว่าจะดีหรือว่ายังไงคะ
ยืนยันว่าดีกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วไม่ค่อยดีมีปัญหาพอสมควรนะ
เหรอคะ อ๋อ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ใช่เลยค่ะ
นะ ก็ไม่
ค่ะ
ไม่ไม่ต้องอ่าคือยังไงใช้เวลาสักระยะหนึ่งอะแต่ถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนไม่ว่ากันขอเพียงแค่หางานใหม่ให้ได้
อืม อืม
จะมีช่วงประมาณพฤษภานะครับ
อ๋อ เหรอคะ
ใช่ครับพฤษภามิถุนายนนะลองลองอส่งมาสมัครดู
อ๋อ อ๋อแต่แต่ถ้าไม่ออกหรือว่าไงก็ดีขึ้นใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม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 
นะสบายใจได้นะครับ
อืมค่ะแล้วเป็นเขาจะเป็นพึ่งพาอาศัยได้ไหมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะ
โอเค อ๋อเด็กคนนี้ผมบอกได้เลยนะว่าพื้นฐานจิตใจเขาเป็นคนดีผมไม่กังวลเลยฮะ
เหรอคะ
ใช่ครับใจเป็นพฤหัสยังไงก็ต้องบอกว่าไม่ทิ้งอยู่แล้วฮะ
อ๋อ
ไม่ทิ้งอยู่แล้วจ้ะ
อ๋อ ใช่ใช่
อ่ะถูกไหมล่ะ
ค่ะค่ะ
ถูกไหมล่ะลูกคนนี้โอเค
แล้วผู้หญิงนี่ค่ะจะสอบเข้ามสี่ได้ไหมเนี่ย
อ่ะสุดท้ายเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่ วันที่สิบเออยี่ยี่สิบละค่ะวันที่ยี่สิบเมษา
จ้ะ
จ้ะพศ
สี่สองอะค่ะ
สี่สองกี่โมงคะ
เกิด เที่ยงห้านาทีนะคะ วันอังคารค่ะ กังวลมากเลยเนี่ย
สอบถ้าจะสอบนี่สอบก่อนหรือหลังเมก่อนวันเกิดครับ
จะสอบเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละค่ะ
อืมอ้าวก็อย่างนี้ก็ต้องเรียนตรงๆว่าเกณฑ์การสอบไม่ค่อยดีนะ นะ
โอ้เหรอคะ
หนึ่ง หนึ่งก็ต้องต้องต้องขวนขวายพยายามเพิ่มขึ้นแล้วก็ไปทำบุญเสริมแล้วกันนะฮะให้น้องก็ซื้อข้าวสารข้าวสารถุงก็ได้นะครับ
อ๋อ
นะข้าวสารถุงเนี่ยถวายพระ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะพยายามเยอะๆแต่อย่าไปบอกเขาว่าเกณฑ์ไม่ดีเดี๋ยวเสียกำลังใจก็บอกให้เขาไปทำบุญเสริมอย่างที่บอก
ค่ะ ทุกวันนี้ยิ่งอ่านหนังสือเครียดหนักเลยเนี่ย
เออก็คือต้องปีนี้ต้องขวนขวายจึงจะสำเร็จต้องขวนขวายเยอะๆจริงๆ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะแต่ว่าเกรดก็ดีอยู่แต่ว่ากลัวไปแข่งกับเขาไม่ได้นะคะ
จ้ะโอเคนะ คือมันอาจจะแบบไม่ได้ใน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 สถานศึกษาที่เราหวังอ่ะ
ใช่
คือคือมีที่เรียนอยู่แล้วนะยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์มีมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ มีค่ะเรียนอยู่ราชวินิตค่ะ
เออไม่ไม่ถึงแม้ว่าจะไปสอบที่อื่นถ้าเขามาสอบไม่ตรงกันก็จะสอบได้แต่ผมกลัวว่าจะไม่ได้ในสถาบันที่เขาอยากจะได้เท่านั้นเอง
แต่ แต่สอบก็สอบที่เดิมนี่แหละค่ะ
จ้ะ ก็
ค่ะ
นะไม่ต้องกังวลก็ให้เขาซื้อข้าวสารถุงนั่นแหละไปถวายนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าอนาคตเขาเป็นไงบ้างคะเนี่ยเด็กคนเนี้ย
โอเค ต้นชะตามหาอุดไม่ต้องห่วงเขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้วจ้ะ
เหรอคะค่ะค่ะ
จ้ะเอาล่ะเนาะขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
จ้า สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มาต่อกันที่ เอส เอ็ม เอส นะคะเลขบ้านทับเก้าศูนย์
เก้าสิบนี่ก็เอื้ออำนวยในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองถือว่าดีนะครับ
ทะเบียนรถสองแปดห้าหกค่ะ
แต่คู่หน้าเนี่ยไม่ดีจันทร์ราหูเป็นคู่หนี้สินระวังเรื่องการถูกแย่งรักนะครับหรือปัญหาในเรื่องของเดินแล้วมันไม่สุดทางอันนี้ชนะพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานขออำนาจพระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะที่เลขแปดส่วนหน้าหกเสริมทรัพย์เสริมโชคดีอยู่แล้วครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณณภัทรนะคะ เกิดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหนึ่งห้า เวลาเกิดเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที ฟ้าสว่างเป็นวันอังคาร
อ่าชัดเจน
ลัคนาราศีก่อนเลย กรุงเทพค่ะ
เป็นคนลัคนาราศีมังกรนะครับมังกรก็ต้องบอกว่า เก็บเกี่ยวหน่อยนะครับขวนขวายหน่อยโดยเฉพาะช่วงครึ่งแรกของปีนี้ นะครึ่งหลังหลายสิ่งหลายอย่างมันจะไม่ได้ดังใจนะครับ ส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริม ปีจรเนี่ยไปบริจาคเงินให้กับสถาบันมะเร็งนะครับมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด ส่วนในเรื่องของเนื้อคู่ ตอนนี้ย่างสี่สิบสามนะ เกณฑ์ความรักช่วงนี้ยัง นะยังยังไม่ต้องรีบแล้วก็ด้วยพื้นชะตาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเจอเจอปัญหา ในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยพื้นดวงจะต้องได้คนที่มีตำหนิและอยู่ห่างกันจึงจะดีครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณมาลีนะคะ เกิดวันที่ หก กันยายน สองห้าศูนย์สาม เวลาเกิดเที่ยงครึ่งวันอังคาร ลัคนาราศีส่งจังหวัดเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็ถามว่าจะมีโชคลาภหรือเปล่า
ในแง่ของการเสี่ยงโชคโดยตรงก็ปีนี้ไม่เด่นนะครับแล้วก็ ฝากนิดนึงแล้วกัน ช่วงช่วงอายุย่างห้าสิบห้าเนี้ยนะครับถ้ามีโอกาสได้เข้าวัดก็บำรุงค่าน้ำประปาก็ได้นะค่าน้ำหรือว่าส่วนใหญ่ในวัดก็จะรวมกันเป็นกล่องเดียวกันน้ำไฟก็ทำได้เช่นเดียวกัน
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณปราโมทนะคะ เกิดวันที่ ห้า เมษายน สองห้าศูนย์สาม เวลาเกิด หกนาฬิกาสิบเจ็ดนาที วันอังคารนะ ถามว่าลัคนาราศีอะไรจังหวัดลำปาง
ลำปาง ลัคนาสถิตอยู่ในราศี มีน นะครับมีนก็ปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหนึ่งราหูเล็งดวงชะตาก็เน้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด สอง เมื่อเลยผ่านครึ่งหลังของปีไปแล้วเนี่ย นะทั้งดาวประจำตัวและดาวการงานโคจรก็สู่เรือนเสียฉะนั้นปีนี้ตั้งรับนะแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณเอกนะคะ เกิดวันที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหนึ่งหก เวลาเกิดทุ่ม สี่สิบห้า นาทีวันศุกร์ ถามว่าจะเจอคู่เมื่อไหร่ แล้วก็ลักษณะของคู่เป็นอย่างไร
จ้ะ หนึ่งหกนะครับ ทุ่มสี่สิบห้า เอ่อลักษณะคู่จริงๆจะ อุปถัมภ์นะ อุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณได้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าให้เขาดูแลนะแต่หมายถึงว่าจะถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็อยู่กันจะเกื้อกูล ให้คุณดีขึ้นแต่ถ้าถามว่ารูปลักษณ์รูปลักษณ์ภายนอก ก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นสวยงามมีเสน่ห์โดดเด่นมากนะแต่ว่ายืนยันว่าพื้นฐานเป็นคนดีและมีโอกาสได้เจอเจอในแวดวงการทำงานนะครับถามว่าเมื่อไหร่ สี่สิบสอง เต็มย่าง สี่สิบสาม มีโอกาสจะได้เจอเจอครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะคุณ เอส เอ็ม เอส ต่อมาขึ้นไหมเอ่ยคุณผู้ชมอย่าลืมส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบนะคุณแล หกพฤศจิกายน สองห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
เวลาเกิดนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภไหมคะ
ปีนี้แย่กว่าปีที่แล้วอีกพูดชัดๆเลยนะครับ
เอาล่ะแล้วก็คุณผู้ชมเองอยากจะมีโอกาสเป็นผู้โชคดีนะคะกับการได้รับหนังสือกระจกส่องนำทางชีวิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะซึ่งต้องบอกว่านะคะอาจารย์ธนกรได้รวบรวมคำพยากรณ์ สิบสอง ราศีเอาไว้อย่างละเอียดเลยนะก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมลุ้นกันนะคะพิมพ์ พี ดี ตามด้วยคำว่าหนังสือชื่อนามสกุลจังหวัดส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก นะคะส่วนใครที่อาจจะใจร้อนหน่อยอยากจะไปหาซื้อก็สามารถหาซื้อได้นะตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนั่นเองค่ะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ